สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Camry นะครับรุ่น Extremo นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว นะครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยม นะครับในตอนนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับลายเขาเรียกว่าลายกงจักร นะครับผลิตเมื่อประมาณปีอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหลังล้อแล้วกันจะได้เข้าใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันเลยดีกว่านะครับไม่เสียเวลานะครับล้อแท้นะนะครับ ตัวนี้ อย่างแรกเลย นะครับล้อแท้แน่นอนนะครับมีตาโตโยต้าเห็นไหมครับชัดเจนนะ นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างเจ็ดนิ้วนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้าอันนี้ล้อใหม่ๆเลยนะ นะครับแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย นะครับล้อตัวนี้ผลิตเมื่อปีหนึ่งเจ็ด นะครับเห็นไหมครับอ่าเดือนเมษา April นะครับปีหนึ่งเจ็ดนะก็ตรงปีเขา นะครับโอเคนะครับล้อแท้นะครับตัวนี้นะครับดูก่อนได้ นะครับอ่าสวยงามเลยชัดเจน ต้องย้ำอีกรอบนะครับสเปคนะครับของรถ Toyota Camry เนี่ยคือห้ารูมาตรฐานนะครับหรือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับเพราะฉะนั้นมันจะใส่ได้กับรถ Alphard Vellfire นะครับ Camry Vigo Revo ตัวเตี้ยนะที่เป็นห้ารู Innova แล้วก็ Estima นะครับ แล้วก็มี ซี เอช อาร์ ด้วยนะครับ ซี เอช อาร์ อีกคันนึง นะครับสนใจสอบถามได้นะทั้งชุดราคาไม่แพงนะครับได้ล้อแท้ไปใส่ใช้งานแล้วก็ได้ยางดีๆด้วย นะครับเหมือนเดิมนะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ